สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว แนะนำเอ็นทำครืนหลักครับผมเนี่ยเป็นเอ็นที่ทางค่ายได้ย้อมขึ้นมาใหม่ๆครับผมตอนนี้ย้อมน้ำเย็นด้วยครับผมเพราะว่า ชุดก่อนๆนี้เป็นย้อมน้ำร้อนครับผมย้อมน้ำร้อน ก็สิมาแนะนำ นี่ฮะ เอ็นชุดใหม่กับผมที่ทางค่ายได้ เฮ็ดขึ้นมาก็เป็นย้อมน้ำเย็นครับผม นี่ฮะ นี่ก็เป็นเอ็นเบอร์เก้าสิบเบอร์แปดสิบเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบครับผมเดี๋ยวสิมาเปรียบเทียบแนะนำเนี่ย สำหรับท่านที่ทำคลื่นนะครับ นี่ก็เป็นเอ็นย้อมน้ำเย็นครับผมนี่ฮะ ก็สิ ข้อดีก็คือดีดตัวดีครับผมเวลาเห็ดเข้าไปแล้วเอ็นนี่สิดีดตัวดีนี่ฮะ เห็นบิดออกซ้ายออกขวานิดๆหน่อยๆนี่เวลาเขาตัดออกมาแล้วนะครับผม เวลาเห็ดเป็นบวงแล้วเนี่ยฮะเอ็นก็สิ สีสวยครับผมบ่ต้องห่วงว่าตัดออกมาเห็นบิดซ้ายบิดขวานิดๆหน่อยๆนะฮะ บ่ต้องห่วงครับผมเวลาเห็ดเขาบวงแล้ว นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ชม นี่คือเอ็น ย้อมน้ำเย็นครับผมเอ็นย้อมน้ำเย็นเห็ดออกมาแล้วนี่ฮะ ชมได้เลยครับผม นี่ฮะก็สิตรง ตามภาพที่ท่านเห็นเลยครับนะฮะบ่ต้องห่วงว่าเห็นเอ็นบิดซ้ายบิดขวานิดๆหน่อยๆนี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นเอ็นที่ย้อมน้ำเย็นครับผมก็อยากมาแนะนำให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ได้ฮู้ว่า เอ็นที่บิดซ้ายบิดขวานิดๆหน่อยๆเวลาเฮาเฮ็ดไปแล้วนะฮะ บางตัวก็ตรงเลยครับผมบางอันก็ ออกซ้ายขวานิดหน่อยแต่เวลาใส่ลังเก็บเข้าไปแล้ว เอ็นก็สิสวยครับผมเนี่ยก็สิเป็นตามภาพที่ท่านเห็นเลยนี่ฮะ แต่ชุดนี้ยังบ่ได้ใส่ลังเก็บครับผม ก็ถือว่า ใส่งานง่ายครับผมใส่งานง่าย สำหรับเอ็นของผมเฮ็ดออกมานี่คือ บ่ต้องวัดตัดทีละเส้นนะครับผมเนี่ยใส่กรรไกรตัดตรงกลางเลยครับผม นี่ฮะตัดตรงกลาง ก็สิเฮ็ดได้เลยครับผมเป็นม้วนนะฮะ หนึ่งม้วนนี่ สำหรับเอ็นเบอร์เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเบอร์ร้อยนี่ฮะ หนึ่งม้วนของผมนี่สิมีอยู่ ประมาณหกสิบสี่เซนครับผมโดยประมาณนะฮะบ่ขาด นะโดยประมาณนี้หกสิบสี่เซนก็เฮ็ดได้สองชุดแล้วครับถ้าเฮ็ดคืนหลัก นี่ก็เป็นเอ็นย้อมน้ำเย็นครับผม นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวสิพามาชม ตัวนี้เป็นเอ็นที่ย้อมน้ำร้อนครับผมเอ็นย้อมน้ำร้อน นี่ฮะความเนียนความละเอียดก็สวยงาม หรือว่าท่านสั่งซื้อ เอ็นย้อมน้ำเย็นไปก็อยากให้สวยให้งาม เนียนตา นี่ฮะกับตัวน้ำร้อน ก็เอาลงก็ได้เลยครับผมนี่ฮะ เอาลงน้ำร้อนก็เอาขึ้นเอ็นก็สิ เนียนตาม นี่ฮะภาพที่ท่านเห็นนี่คือเอ็นย้อมน้ำร้อนครับผม แต่ข้อดีก็ของเอ็นย้อมน้ำเย็นก็ดีตัวดีครับผมก็คืออยาก แจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบได้หูครับผมว่า นี่ฮะ เห็นเอ็นบิดซ้ายบิดขวาบ่ต้องเอาถิ่มด้วยครับผมนี่ฮะมันเป็นเอ็น นี่ฮะใส่ได้ดีครับผมดีตัวดี ครับ บ่มีหยังหลายกับผมก็อยากแนะนำพี่แนะนำน้องบางท่าน สั่งซื้อไปก็เห็นเป็นม้วน บางทีเอ็นเนี่ย ทรงแบบนี้ นี่ฮะเดี๋ยวสิหาเอ็นแบบ ออกบิดๆให้ได้เบิ่งครับผม อ่าเห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว อ่ะนี่ครับผมนี่เอ็นคือ เนี่ยทุกเส้นสีกลมสีกลมสวยแต่มีบางเส้นที่ บิดนิดๆหน่อยๆอย่างสี่แบบนี้ครับผม ตัดเห็ดได้เลยครับผมบ่ต้องห่วงเพราะเวลา ท่านตัดออกมาแล้วนี่ฮะโค้งเขาบวงแล้วมันก็สิเป็น วงรีสวยครับมันก็สิบ่บิด นี่ฮะตัวนี้ก็คือ กลัวบางท่านที่สั่งเอ็นซื้อเอ็นไปแล้วกังวลกับเอ็นที่บิดเบี้ยว นิดๆหน่อยๆนะครับผม นี่ครับ ก็ได้เห็นกัน ตามภาพ นี่ฮะนี่คือเอ็นย้อมน้ำเย็นครับผมเอ็นย้อมน้ำเย็น อ่ะสำหรับท่านที่ หรือว่าท่านที่ อยากได้เอ็นย้อมน้ำร้อน นะฮะตัวนี้ก็สั่งได้ครับผมตอนนี้ทางค่ายเซียนคืนก็กำลังผลิตขึ้นมาหลายครับ ก็มีพร้อม จัดส่งเป็นเอ็นย้อมน้ำเย็นหรือว่าท่านที่อยากได้เอ็นย้อมน้ำร้อนก็สั่งได้ครับผม ก็มีเปิดขายกันทุกแบบ นี่ฮะ เดี๋ยวสิพาชมกันหลายๆลักครับผม ลักแหลกนี่คือเอ็นย้อม ย้อมน้ำเย็นครับผม นี่ ความตรงความสวยนี่บ่ต้องห่วงครับ ถึงแม้เวลาท่านเฮ็ดออกมาแล้วเนี่ย งานเอ็นสิบิดออกข้างแบบนี้ ท่านก็บ่ต้องกังวลครับผมเนี่ยบ่ต้องกังวล เวลา เนี่ยเฮาใส่ลังเก็บเข้าไปแล้วมันก็สิดันทรง ยืดตัวออกเข้าทรงครับผมตัวนี้ก็คือ สำหรับท่านที่ใส่ที่เฮ็ดก็บ่ต้องกังวลครับก็คืออยาก นี่ฮะพามาชมมาเบิ่ง นี่ฮะอันนี้ก็เป็นลักที่สาม หลักที่สี่ นี่คือเอ็นย้อมน้ำเย็นเด้อครับผมสำหรับท่านที่ สั่งไปเฮ็ดไปใส่กะ บ่ต้องกังวลแล้วครับตอนนี้ทางค่ายเซียนครืนก็มีทั้งเอ็นย้อมน้ำเย็นย้อมน้ำร้อน นะฮะ เปิดขายพี่น้องกันราคากันเองครับผมก็สำหรับท่านที่ สนใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมหนึ่งม้วนนี่หนึ่งม้วน ตัดได้หกสิบสี่เซนครับผมถึงหกสิบหกเซน ก็เฮ็ดคืนหลักได้สองชุดแล้วครับผม อ่ะก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆที่ทางค่ายได้ มารีวิวแจ้งพี่แจ้งน้องก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ